สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิงพามาเบิงรถ อู่สุนทรเข้าใหม่ครับ นี่คันต่อไว้แล้วก็มีเดี๋ยวจะพาเบิง อันนี้ เดก้าครับ บ่ทันมีเจ้าของครับคันนี้ เดก้าร้อยเก้าห้าครับเบิง สีสันสวยงาม คัดซี่เห็ดสีสมครับแจ่มๆเลย นี่ครับรถดำดิน ใครอยากได้รถดำดินครับต่อไหม สวยงามครับ ดีก้าร้อยเก้าห้า นี่มาเบิ่งอีกคันหนึ่งครับดำเกษตรตัวนี้กับว่าท่านมีเจ้าของ ฟูโซ เครื่อง หก เอ็ม หกศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับนี่หนาใส่ครับกระบะ กระบะสี่เมตร ยางเก่าครับนี่แลนดินก็ได้ เป็นดำเกษตรแลนมั่นแลนอ้อยได้เหมือนครับนี่ กระบะสี่เมตรกำลังพอดี ยางเก่า เป็นข้างในครับ บูข้างในสวยงาม น่วมผมพวงมาลัย จอพร้อม เบาะ หุ่ม วี ไอ พี นี่ครับพวงมาลัย น่วมของพวงมาลัย มีจอมีกล่องพร้อม สวยงามครับเครื่อง หก เอ็ม หกศูนย์ เดี๋ยวภาพเบื้องหลังกันครับ กระบะแจมๆนี่ครับรถต่อไม้นี่ บ่ต้องห่วง เฮ็ดสีสัน บ่ต้องย่านเป็นสนิม ตัวนี้เป็นตัวไม้นะครับนี่ เกียร์เครื่องเกียร์แห้ง ดำหกตันครับ ตัวนี้เป็นเบรก เป็นเบรกแห้งครับนี่ตัวนี้เป็นเบรกแห้งตัวไม้ครับเป็นเบรกได้ได้เบรก แบบไม้บ่แม่นเบรกน้ำมันคือเก่า สวยงามสวยงาม นี่เป็นคัสซี่ของมันเลยครับ คัสซี่นอก ยางเก่า งามครับ มีคอกให้พร้อม กับกระบะ สวยงาม กระบะยาวสี่เมตร เบรกแห้ง เบิ่งครับยางเก่า บ่ต้องห่วงแห้ง เลียนขวมกันแท้ได้เลยครับรุ่นนี้ ยางเก่า กำลังพอดีครับนี่แล่นดินก็ได้ กระบะสี่เมตร แล่น มันแล่นอ้อยคอกเกษตรครับ นี่มีคอกพร้อม มักก็ได้เบรกแห้งนี่ครับนี่เบรกตัวไหม นี่ครับเบรกแห้ง ถึงหน้าหลัง คัสซี่สวยงามแบตไหมครับนี่ รถต่อไหมครับบ่ต้อง ยากนี่หูแหนบรุ่น รุ่นรุ่นนี้ใส่อย่างดีเลยครับ มันสิเป็นตรงเตง มันสิบ่ คือหมูเหล็ก เต่าแหนบสอดหมู่นั้นมันมันมันสีกัน สีกันแล้วมันสึกเร็วครับนี่ เป็นตรงเตงมันมันเล่นโตได้ ตรงเตงรุ่นนี้อย่างดี นี่ก็มี ดำหกตันครับ เดี๋ยวฟังเสียงงู งาม งามมีความให้ความ ตัวนี้เป็นคัสซี่น้องครับตัวนี้ เบาะข้างในสะอาด ข้างหน้าครับสวยงาม ใครสนใจครับดำเกษตรดำดินก็ได้เหมาะครับสี่เมตรนี่พอดีพอดี เลียนดินก็ได้เลียนมันเลียนอ้อยก็ได้ครับ นี่มาเบิ่งเขาไม้ครับสองคัน อันนี้เพิ่งเขามาครับ เป็นฮีโน่ เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบทั้งสองคันครับนี่หัวสีฟ้าเลือกสีได้ผู้ใดอยากได้ดำดิน ดำเกษตร สั่งได้ครับนี่กำลังเขามา ข้างในถือว่าสวยงามครับนี่ข้างกลับมา นี่เดิมๆจากนอกครับนี่บ่ทันได้ ตกแต่งบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้ซักได้ล้าง เพิ่งเข้ามาครับ ใครอยากได้ครับใหม่ๆ จากนอกครับสดๆนี่ โอ้เครื่องแห้งงามครับ เบิ่งเครื่องเกียร์ แห้งยิกเบิ่งคัดซี่ครับคัดซี่ เยี่ยม มอง ยินเนี่ยก็ได้ คัดซี่ ต่อดำดินก็ได้ดำเกษตรครับตัวนี้คัดซี่ยาว ใครอยากได้สั่งได้ครับเขามาเบิ่งได้อู่สุนทร เขามาใหม่ครับนี่สองคัน เจ โอ เจ็ด อี สองคันเลย นี่ก็ เจ โอ เจ็ด อี คัสซี่ตัวนี้สีน้อยกว่าตัวนั้นครับอันนี้คัสซี่เลี้ยวอันนั้นเป็นคัสซี่ตรงครับ ใหญ่ตลอดเส้น ตัวนี้จะเป็นคัสซี่เลี้ยวครับเฮ็ดดำ ดำดินได้ เดือดช่วงเดือนยังเป็นยางแปด แปดสองห้า เบิ่งเฟืองถ่ายครับ โอ้งาม ยิกครับผู้ใด สนใจครับว่าเบิ่งได้ครับนี่อูสุนทรกันช่างครับ ชุมพลบุรี เบิ่งครับเมืองแห้งๆปั๊มลมเครื่องแห้งๆเกียร์แห้งๆ เจ โอ เจ็ด อี ครับ พึ่งเขามาใหม่ เฮ็ดดำดินก็ได้ใครสนใจนี่ครับเขามาสั่งได้เลยรถ งามครับคัสซี่เหลี่ยมมอง เบิ่งครับกันกันส้นเลด จากนอกเลย ของแท้ อันนี้ก็กันส้นเลดครับ กระจกไฟฟ้า นี่ครับกระจกไฟฟ้า มาจากนอกแท้ พึ่งเขามากครับนี่ สดๆของโลกมือเศร้า ใครสนใจดำดินดำเกษตรครับมาเบิ่งได้ นี่เบิ่งภาพเบิ่งข้างใน เดิมๆเพราะนั้นตกแต่ง โอ้ข้างในก็ถือว่าสะอาด ก็ได้ นี่ครับสภาพ มาจากท่าเรือ ใครสนใจมาเบิ่งได้ครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี หัวมีแบตบ่ มีแบตครับตัวนี้มาท่านใส่แบต มาท่านฟังเสียงว่าสิฟังเสียงบ่มีแบต โอ้เครื่องงามเดี๋ยวจะยกหัวเบิ่ง มีพายกหัวเบิ่งครับเครื่องงามบ่ เจ โอ เจ็ด อี สองคันเลย มาเบิ่งเครื่องคันนี้ก่อน ใครสนใจครับเขามาเบิ่งได้เลยครับนี่อู่สุนทร รถเพิ่งเขามาใหม่ครับ เอาเบิ่ง เบิ่งเครื่องครับเบิ่งเครื่อง โอ้ นี่เครื่องงามครับ ผู้ใดได้ไปสุดยอดเลย เบิ่งครับคัสซี เอฟ ดี เจ็ด เจ อย่าง แอล ดับเบิลยู เบิ่งครับโอ้ เครื่องสวยงามครับ ได้ได้ไปงามครับครับคัน เบิ่ง ข้างใน แผ่นกันโคมอนสดๆบ่ทันได้ขาด บ่ทันขาดครับเบิ่งบูด สวยงามสวยงาม ใครสนใจของเบิ่งได้ครับนี่ อู่สุนทรการช่าง คันนี้นะครับงามแห้ง หก เอ็ม หกศูนย์ ดำเกษตรนะครับ อันนี้ก็เดกา ร้อยเก้าหา ราคาโทรมาต่อรองกันได้ครับ คือมักแบบใดต่อดำเกษตรต่อดำดินครับ ได้เมด นี่ครับอีกคันหนึ่ง มาเบิ่งเอา ตามเบอร์เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งเบอร์ สุนทรการช่าง มาเลยครับตามเบอร์นี้ ผู้ใดสนใจรถต่อ ช่วงสั้นช่วงยาวดำดินดำเกษตรได้เมื่อครับ ฝากกดติดตาม นะครับอยากเบิ้งรถผู้ใด คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ้ง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม